สวัสดีค่ะ ลูกๆชั้นอนุบาล2นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูแม่อ้อยนะคะ แล้วก็พี่อิก
คิว
นะคะ วันนี้นะคะคุณครูแม่อ้อยกับพี่อิคคิวนะคะ จะมาพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้นะคะในหน่วยหนูน้อยนักสัมผัสนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะในหน่วยหนูน้อยและนักสัมผัสนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูแม่อ้อยนะคะ กับพี่อิคคิวนะคะ ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ มาดูสิคะว่าวันนี้เป็นเพลงอะไรนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเพลง ตาหูจมูกนะคะ เดี๋ยวคุณครูแม่อ้อยนะคะ กับพี่อิคคิวนะคะ จะ ร้องแล้วก็ทำท่าทางให้เด็กๆดูก่อนหนึ่งรอบนะคะ พี่คิวพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับสิจับให้ครูดู จับสิจับให้ครูดู จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก เป็นยังไงคะ เด็กๆทำได้ไหม เดี๋ยวเรานะคะ จะมาทำท่าทางแล้วก็ร้องเพลงนะคะ พร้อมกันเลยสักสองรอบนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับสิจับให้ครูดู จับสิจับให้ครูดู จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก ตาหูจมูก จับให้ถูกจับจมูกตาหู จับสิจับให้ครูดู จับสิจับให้ครูดู จับจมูกตาหู จับหูตาจมูก เก่งมากเลยค่ะ
เก่งมากเลยครับ
เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆฝึกทำนะคะ แล้วก็ร้องนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะเก่งนะคะ พอเราเปิดเรียนนะคะ มาเจอกัน เดี๋ยวเราจะมาทบทวนอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราร้องเพลงแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้สิคะว่า หนูน้อยนักสัมผัส เขาใช้อะไรสัมผัสบ้างนะคะ อันแรก การมองเห็น เด็กๆช่วยกันคิดสิคะ ว่าเราใช้อะไรในการมอง ใช้อะไรคะ
อายตา
เก่งมากนะคะ ใช้ตา นะคะ เราใช้ตาในการมองสิ่งต่างๆนะคะ รอบๆตัวเรา ตา มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ตาภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
อาย
เก่งมากค่ะ eye ตา Eye ตา ภาษาอังกฤษว่า eye นะคะ ในเมื่อเรามีตาแล้วนะคะ เด็กๆคะเรามีตากี่ข้างคะ
สอง
สองข้างนะคะ ตานะคะมีไว้มองดูสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรา ถ้าเราไม่มีตา เด็กๆเอามือปิดตาดูสิคะ มองเห็นไหมคะ ไม่เห็นใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูแลรักษาดวงตาของเรานะคะ เราจะทำยังไงวิธีดูแลรักษาก็คือ อาบน้ำล้างหน้าล้างตานะคะ ให้สะอาดสดใสนะคะ ไม่ให้มีขี้มูกขี้หูขี้ตานะคะ แบบนี้นะคะ ตาของเราก็จะ สดใสแล้วก็มองสิ่งต่างๆรอบตัวได้อย่าง ไม่มีอะไรปิดบังเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือต้องทานอาหารที่มันบำรุงสายตา อะไรบ้างเอ่ย มีอะไรบ้างเอ่ยที่ทานแล้วบำรุงสายตา ผักอะไรเอ่ย เต่าชอบกิน
ผักบุ้ง
เก่งมาก ผักบุ้งนะคะ เด็กๆก็ต้องทานผักแล้วก็ผลไม้ มาเพื่อที่จะให้มันบำรุงสายตานะคะ ผักบุ้งบำรุงสายตานะคะ ต่อไป การฟังเสียง เราใช้อะไรในการฟังคะ ใช้อะไรคะ
หู
เก่งมาก เราใช้หูในการฟังนะคะ หูภาษาอังกฤษว่า
เอีย
ear หู ear หู เรามีหูกี่ข้างคะ
สองข้าง
สองข้างนะคะ เรามีหูสองข้าง หู ประโยชน์ของหูก็คือเอาไว้ฟังเสียง ฟังเสียงสิ่งต่างๆนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมี หูนะคะ แล้วการดูแลรักษาหูต้องทำยังไง การดูแลรักษาหูนะคะ ก็คือเด็กๆก็ต้อง หมั่นเช็ดทำความสะอาดหูโดยใช้สำลีชุบน้ำเช็ด แค่รอบๆใบหูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเด็กๆอย่าเอาไม้หรือสิ่งแปลกปลอมนะคะ มา ยัดเข้าไปในหู หรือว่าจิ้มแหย่เข้าไปในหูนะคะ มันจะทำให้เราหูหนวกนะคะ เพราะฉะนั้นเราแค่ใช้สำลีหรือผ้าสะอาดชุบน้ำเช็ดแค่ใบหูรอบๆ แค่นี้หูของเราก็จะสะอาดแล้วนะคะ ต่อไป การชิมรส เราใช้อะไรนะในการชิมรส
เมา ปาก
เราใช้ ปาก เด็กๆมีปากไหมคะ เด็กๆมีปาก ปากภาษาอังกฤษว่า mouth mouth ปาก mouth ปาก ปากนะคะ มีไว้ ทำไมคะ ไว้กินอาหาร กินข้าว กินขนม กินผลไม้นะคะ แล้วนอกจากจะมีไว้กินแล้วนะคะ ปากก็ยังมีไว้พูดนะคะ ไว้พูดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ พูดเพราะๆนะคะ ผู้หญิงเวลาพูดก็ต้องมีหางเสียง ค่ะ ขา ผู้ชายก็ต้องมีหางเสียง
ครับ
เก่งมากนะคะ เด็กๆก็ต้องพูดในสิ่งที่ดีๆนะคะ วิธีดูแลรักษาปากของเราทำยังไงเอ่ย เราก็ต้อง
แปรงฟัน
แปรงฟัน แปรงฟันให้สะอาดนะคะ ปากของเราก็จะได้มีกลิ่นหอมเวลาเราไปคุยกับใคร คุยกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีแต่คนรักและก็อยากจะเข้ามาใกล้เรานะคะ แล้วที่สำคัญในปากก็จะมีฟันใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องดูแลรักษา สุขภาพฟัน ไม่ให้ฟันผุ โดยการแปรงฟันและก็ไม่ กินอาหารที่ทำให้ฟันผุ มีอะไรบ้างคะ
ลูกอม
ลูกอม
หมากฝรั่ง
หมากฝรั่ง ไม่ทาน นะคะ ถ้าเราทานลูกอมทานหมากฝรั่ง มันก็จะมีน้ำตาลไปเคลือบที่ฟันของเรา ถ้าเราไม่แปรงฟันก็จะทำให้ฟันผุนะคะ เวลาถ้าฟันเราผุเวลาไปทานอาหารมันก็จะ ไม่มีความสุขในการทานอาหารก็จะปวดฟันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทานนะคะ ขนมลูกอมหมากฝรั่งที่มันทำให้ฟันผุนะคะ ต่อไป แถมการดมกลิ่น เราใช้อะไรในการดมกลิ่นคะ
โน จมูก
เก่งมาก เราใช้จมูกในการดมกลิ่น จมูกภาษาอังกฤษว่า nose
หนู
จมูก nose จมูก จมูก เอาไว้ในใช้ในการประโยชน์ของจมูกเอาไว้ใช้ดมกลิ่น ดมกลิ่นดอกไม้ ดมกลิ่นผลไม้ที่มีกลิ่นหอม ดมกลิ่นส้มนะคะ ถ้าเราไม่มีจมูก หรือว่าจมูกของเรามันมีปัญหานะคะ เราก็จะไม่ได้กลิ่นนะคะ เราก็จะไม่ได้กลิ่นของ ดอกไม้ของสิ่งของนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูแลรักษาจมูกของเรา ยังไง ไม่ยากเลยนะคะ แค่เด็กๆไม่แคะจมูก ไม่แคะหู แล้วก็ไม่ขยี้ตานะคะ แล้วก็อาบน้ำล้างหน้า ทำความสะอาดหน้านะคะ ในหน้าของเรานี่ก็จะมีทั้ง หู ตา จมูก ปาก ถ้าเราล้างหน้าก็จะช่วยได้ทั้งหมดเลยนะคะ เด็กๆอย่าเอาอะไรไปแคะที่จมูกนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้จมูกของเรามีเลือดไหลออกมานะคะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายเลย ใช้ในการสัมผัส การสัมผัสก็คือการจับนั่นเอง เราใช้อะไรในการสัมผัสคะ
มือ
เก่งมาก เราใช้มือ เด็กๆมีมือไหมคะ เรามีมือกี่ข้างคะ
สอง
สองข้างนะคะ เรามีมือสองข้าง มือ ประโยชน์ของมือ ว้าว เอาไว้ใช้หยิบจับสิ่งของนะคะ อย่างเช่นเวลาเราจะทานข้าวเราก็ต้องมีมือไว้ใช้จับช้อนจับส้อม แล้วก็ต้องมีมือไว้ใช้ในการจับดินสอเขียนหนังสือ หรือมีมือไว้ใช้ในการเล่นของเล่นนะคะ เพราะฉะนั้น
มือในภาษาอังกฤษ
มือ มีความสำคัญนะคะ มือในภาษาอังกฤษว่า hand
แห่
มือ hand มือ เรามีมือแล้ว เรามีวิธีดูแลรักษามือยังไง นี่ไม่ยากเลยนะคะ มือนะคะ วิธีดูแลรักษามือ เราก็แค่ล้างมือบ่อยๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆ เวลาที่เราไปจับสิ่งของที่มันสกปรก เราก็ล้างด้วยน้ำสบู่นะคะ แล้วทุกวันนี้นะคะ ไวรัสอะไรคะพี่คิว
โควิด-19
ไวรัสโควิด-19 นะคะ ซึ่งมันกำลังระบาดอยู่ทั่วโลกนะคะ มันก็สามารถติดต่อนะคะ จากการสัมผัส จากการที่มือเราไปหยิบจับสิ่งของนะคะ แล้วเราก็ไปจับอาหารมาทาน เชื้อโรคก็จะลงไปในท้องนะคะ หยิบจับดอกไม้มาดม เชื้อโรคก็จะลงไปทางจมูกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามือของเราสะอาด เชื้อโรคก็ไม่สามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย เด็กๆสามารถที่จะรู้แล้วนะคะว่าการสัมผัสเรามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ เราใช้อะไรบ้าง ใช้ตา
มือ
ใช่ไหมคะ หู
หู
จมูก ปาก แล้วก็ มือ เก่งมากเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ คุณครูแม่อ้อยก็มี ใบงานนะคะ ให้เด็กๆไปทำนะคะ ในใบงานชิ้นแรกนะคะ ใบงานชิ้นแรกบอกว่า ให้เด็กๆ จับคู่รูปภาพที่เหมือนกันนะคะ ในรูปภาพนะคะ ก็จะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ ฝั่งซ้ายก็จะมีรูปอะไรคะ ตา อะไรคะ
หู
หู อะไรคะ
จมูก
จมูก ฝั่งขวาก็จะมีเหมือนกันนะคะ คราวนี้ทำยังไง เราก็จับคู่ภาพ ภาพแรกภาพอะไรคะ
ตา
ตา ก็ขีดไปหาตา จึ๊บ ต่อไปอะไรคะ หู
หู
ขีดไปหา
หู
หู ต่อไปใครคะ จมูก ขีดไปหาจมูก ทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไป งานชิ้นที่สอง งานชิ้นที่สองเราก็จะมาเรียนรู้นะคะ ในเรื่องตัวเลขนะคะ ใบงานที่สองนะคะ คุณครูก็จะมีสองฝั่งเหมือนกันเลย คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนนับจำนวนภาพแล้วกากบาททับตัวเลขนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะก็จะเป็นตัวเลขเป็นรูปภาพนะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นตัวเลขให้เราเลือกนะคะวันนี้เป็นเลขไทยนะคะ ฝั่งแรกเป็นหมู หมูกี่ตัวคะ
หนึ่งตัว
1ตัว เราก็มาหาเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนคะ ตรงไหนเอ่ย เจอแล้วตรงนี้นะคะ แล้วก็กากบาททับจุ๊บ จึ๊บ แล้วเราก็ระบายสีหมูนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแกะ นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็ทำไปจนครบทั้งหมด 5 ข้อนะคะ พอเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ รวบรวมใบงานเอาไว้นะคะ เดี๋ยวพอ เปิดเรียนนะคะ เราก็จะเอามาส่งนะคะ แล้วคุณครูก็จะตรวจใบงานให้เด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแม่อ้อยกับพี่อิ๊ก
คิว
ก็ มี เรื่องมาพาเด็กๆเรียนรู้นะคะ เท่านี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันนะคะ คุณครูแม่อ้อยฝากนะคะ ฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เราจะทำยังไงให้ปลอดภัยจากไวรัสโควิด
9
-19 นะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆก็ต้องเป็นยังไงคะ สวมอะไรคะ
สวมแมส
สวมแมสนะคะ เด็กๆก็ต้องสวมแมสนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะพี่คิวสวมแมส เด็กๆก็ต้องสวมแมสนะคะ ถ้าเด็กๆจะต้องออกไปนอกบ้านนะคะ เด็กๆก็ต้องสวมแมสเหมือนพี่อีคิวเลยนะคะ แล้วที่สำคัญต้องเป็นยังไงคะ
เจลล้างมือ
ต้องล้างมือนะคะ ด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ เมื่อเราไปหยิบจับสัมผัสสิ่งของนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ก็ต้องเว้นระยะห่างนะคะ อย่าไปในที่ที่มีคน อยู่กันเยอะๆนะคะ เพราะฉะนั้น ให้เด็กๆป้องกันตัวเองด้วยนะคะ แต่ถ้าดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าเด็กๆไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปไหน คุณครูแม่อ้อยแนะนำให้เด็กๆอยู่แต่ที่บ้านนะคะ จะปลอดภัยที่สุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแม่อ้อยกับพี่อีคิวต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย